วันนี้คาบเรียนที่ 17 นะคะ หน้า 123 นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าคลิปวิดีโอเนี่ยมันอัดได้แค่ 4 นาทีนะ โคลงนำเรื่องบทที่ 1 นะคะ อันขยมบรมนเรศเรื้องรามวงศ์ตรงนี้เนี่ยหมายถึงรัชกาลที่ 3 นะคะ นักเรียนขีดลงไปด้วย เขียนลงไปด้วย พระผ่านแผ่นพระทัยทรงสืบไทย แสวงยิ่งสิ่งสดับ องค์โอวาทหวังประชาชนให้อ่านแจ้งคำโคลง บทนี้นะคะแปลว่ารัชกาลที่3เนี่ยเมื่อขึ้น ครองราชย์เนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโคลงโลกนิติเนี้ยจะ ได้เป็นที่สั่งสอนแนะนำในการดำเนินชีวิตให้กับประชาชนนะคะ ต่อไปโคลงนำเรื่องบทที่2นะคะโคลงนำเรื่องบทที่2โคลงโลกนิตินี้นมนานมีแต่โบราณการเก่าร้องเป็นสุภาษิตสารสอนจิตกลดังสร้อยสอดคล้องเวี่ยไว้ในกัน เขาก็บอกว่าโคลงโลกนิติเนี้ยนะมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณและเป็นสุภาษิตคำสอนนะคะเป็นสุภาษิตคำสอนที่เราควรฟังไว้ประดับหูนะ ต่อไปค่ะโคลงบทที่ 23นักเรียนจะสังเกตว่าโคลงเนี่ยมันกระโดดกระโดดกัน ในหนังสือเรื่องนี้เนี่ยค่ะเขา คัดมาแค่ 15 บทเขาคัดมาแค่ 15 บทนะคะให้เราได้เรียนซึ่งจากเดิมแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมด 593 บทซึ่งเราจะเรียนทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้เรียนปีหนึ่งมันก็ไม่จบนะเขาก็เลยคัดแต่เฉพาะบทเด่นๆที่มันเข้ากับทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมาให้นักเรียนเรียนนะคะ ต่อกลับมาโครงบทที่ 23 นะคะความรู้ผู้ปราชญ์นั้นนักเรียนฝนทั่งเท่าเข็มเพียรภายหน้า คนเกียรติหน่ายเวียนบนจิตกลอุทกในตะกร้าเปี่ยมล้นรือมีบทนี้นะคะบทนี้แปลว่าเป็นนักเรียนเนี่ยต้องมีความขยันและอดทนในการศึกษาเล่าเรียนนะคะ ตรงกับสำนวนมีสำนวนด้วยแฝงด้วยสำนวนตรงกับสำนวนอะไรตรงกับสำนวนนักเรียนจดลงไปนะคะตรงกับสำนวนหนักเอาเบาสู้ หนักเอาเบาสู้คือสำนวนที่1นะคะและสำนวนที่2ของโคลงบทนี้ก็คือฝนทั่งให้เป็นเข็มนะคะฝนทั่งให้เป็นเข็มนะจดลงไปนะคะสองสำนวนนี้ครูจะออกสอบ ต่อไปค่ะโคลงบทที่ 55 นะคะ โคลงบทที่ 55 เว้นวิจารณ์ว่างเว้นสดับฟัง เว้นที่ถามอันยังไปรู้ เว้นเล่าลิขิตสังเกตว่างเว้นนา อันนี้มันคำเดียวกันนะแต่คนละวรรคเว้นดังกล่าวว่าผู้ปราชญ์ได้หรือมี เขาบอกว่าคนที่จะเป็นนักปราชญ์ได้เนี่ยจะต้องมี 4 อย่าง 4 ประการดังต่อไปนี้ จดค่ะ อย่างแรกเลยคือสุ อย่างที่สองคือจิ อย่างที่สามก็คือปอปลาสระอุปุ อย่างที่สี่คือลิลอลิงสระอิ สุจิปุริ มันคือหัวใจของนักปราชญ์นะคะ มันคือหัวใจของนักปราชญ์ ถ้าแปลเป็นไทย สุมันก็จะหมายถึงฟัง จิมันก็จะหมายถึงคิด ปุมันก็คือถาม ลิก็หมายถึงเขียน สุจิปุริรวมกันแล้ว คือฟัง แล้วก็คิด แล้วก็ถาม แล้วก็เขียน ถ้าใครปฏิบัติได้ตามนี้ นักเรียนก็จะเป็นนักปราชญ์เป็นผู้รู้ที่เก่งกล้าในอนาคตแน่นอน แล้วเจอกันคลิปที่ 2 นะคะ คลิปละ 4 บท